อู้ ขึ้นไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกสักคลิปครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับโอ้ได้กำลังเสริมมาช่วยแล้ว เอา แอล สามสิบหก ครับ มาดึงพี่ใหญ่นะครับ <laughs> อู้ มีจุดดึงไหมครับ อ่ะมีที่ดึงไหมครับ <laughs> โอ้ งานนี้จะเละทั้งคู่ถ้าไม่โคขึ้นแล้วพี่ เนาะ กำลังเสริมมาอีกหนึ่งคันครับ งานนี้จะขึ้นไหมครับ อู้ ไปละ มันคำผ่านหน้าเนาะ โอ้โห ยับเลยเหรอ โอ้ไม่ไม่งานหมูนะนี่ งานใหญ่ครับ แมคโครนี่จบแน่นอนนะแต่ว่าแมคโครย้ายมาก็เสียค่า ย้ายเข้ามาอีกครับ ขึ้นไม่ขึ้น ดูกันเป็นคลิปที่สามนะครับ คลิปที่สาม เรามาแวะข้างทางเขาจมเลยครับ
เอามาเดินคนเนี่ย เอาเอาเอาลงในพวก
ไป ไป ขึ้นไหมครับโอ้เหมือนเดิม
ไป
เอาเดี๋ยวรอเขาผูกสลิงครับโอ้ผูกโซ่นะ น่าน่าจะดึงครับ ตอนนี้ก็รถไถมาแล้วครับ
จะดึงตักยิงมาเด้อ
โอ้ขึ้นไหมครับ โอ้เอาแล้วครับ โอ้ฟรีนะนี่จำเลยครับ
ถอยหลังมาก่อน ถอยหลังดีไหม
มัน ไกลขึ้นแล้วครับ อืม เปิดหน้าดินออกจะ ยืนได้ไหมนะครับเนี่ยโอ้โห หน้าดินเละมากครับเนี่ย มันแห้งแต่ข้างหน้านะ เราดู ไปครับ แต่งจุดยืนแล้ว ใต้ดินไม่ค่อยแข็ง หน้าดินเป็น ดินเหนียวครับ ยุบยุบหน่อย
หันเข้ามาดิพี่หันปั๊บก็มี
เอาลุยกันต่อครับ เอาไงครับ จะตามบอกบ่ โอ้ย นี่เสียงจมครับโอ้โหเล่นแบบนี้ เสียงและเสียงติดด้วยครับ โอ้ แต่มันก็กองไม่ใหญ่เนาะ อยู่พื้นก็ไม่มีกองดินด้วยก็น่าจะไม่จมหรอก อื้อหือ โอ้โห เอาไหนก็เคลียร์ดินออกอยู่ครับ โอ้ยยุบยับยุบยับเลยครับ ไป อือ โชคดีที่รถเล็กมันเบา คันเล็กเบาพอได้ครับ ต้องสอยดินด้านหน้าออกนะงั้นออกไม่ได้อะ อือ อือ กองบักใหญ่เลยว่ะ อืออือ อือ ออกได้ไหมทีนี้ โอ้ เอาปลอดภัยแล้ว น่าขึ้นได้แล้วครับ เดี๋ยวควบสองนะ ถ้าควบสองนี่ถึงมือแมคโครเลยครับแบบนี้ แมคโครเล็กก็ดึงขึ้นแล้ว เดี๋ยวโชคว่าหน้าดินนี่น่าจะไม่ยุบกับ ที่มันยุบลงไปก็เพราะมันเป็น กรองดินแล้วลงตอนนี้มันเป็นเขาน่าจะทำทางครับเป็นทางแล้วมัน มันเป็นกองดินครับ เป็นทางเจอริมริมทางเนาะเจอริมริมทางเข้าไปมันก็น่าจะตกได้ ไปครับ ทางก็โอเคครับ ทางก็ดีแข็งอยู่ โอ้โห อื้อหือ โอ้โหไป ช่วงนี้ก็ดันดันเอาเดี๋ยวรอเขาดันเสร็จก่อนครับ เอางานนี้ขึ้นไม่ขึ้นครับ <coughs> เกาะสลิงแล้วเรียบร้อยครับ ไป ไปครับ ถึงละ เออ ขึ้นแน่นอนครับ โอ้แต่คันเล็กนี่จมแล้วนะ เรียบร้อยครับน่าล้อน่าจะฟรีครับ โอ้โหมันค้ำคานครับ โอ้โหได้ใช้ รุ่นขุดเลยครับ <laughs> เอา รอเขาดึงอีกครั้งเดี๋ยวเดี๋ยว